สวัสดีครับ วันนี้เป็นเรื่องราวของคู่รักชาวอเมริกัน ที่ได้มาท่องเที่ยวในประเทศไทย โดยที่คนทั้งคู่ได้เล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการท่องเที่ยวในประเทศไทยครั้งนี้ไว้ว่า นี่เป็นครั้งแรกของเราที่ได้มาเยือนประเทศไทยที่น่าทึ่ง ในฐานะคนอเมริกันเราชอบอาหารไทย แทบจะรอไม่ไหว ที่จะได้ทานอาหารที่นี่ ความประทับใจแรกของเราเกี่ยวกับประเทศนี้ค่อนข้างดี เมื่อเราเข้าพักในห้องโรงแรมบูติก ที่อ่าวนางพยูนเกาะนอกจังหวัดกระบี่ อันดับแรกเราได้ไปทัวร์เกาะด้วยเรือหางยาวแบบส่วนตัวของเราเอง เรือที่พวกเขาใช้นั้นพาผู้คนไปยังชายหาดและเกาะต่างๆมากมาย มันเจ๋งมาก กัปตันของเราพาเราไปเที่ยวชมชายหาดที่สวยงาม 2-3 แห่ง ก่อนที่จะพาเราขึ้นฝั่งไปรับประทานอาหารเย็นที่ตลาดกลางคืนในท้องถิ่น เรานั่งรถตุ๊กๆและมุ่งหน้าไปยังตลาด เราลองอาหารทุกอย่าง ผัดไทย ไก่ไม้เสียบ แพนเค้ก และแน่นอนข้าวเหนียวมะม่วงอันเลื่องชื่อของประเทศไทย เรามาดูคอมเมนต์ของเพื่อนชาวต่างชาติกันนะครับ ว่าเขามีความรู้สึกอย่างไร คอมเมนต์ของท่านที่1นะครับ ประเทศไทยที่สวยงามมากมาย เท่าที่ผมเคยไปเยี่ยมชมมาเลยแหละ คอมเมนต์ของท่านที่2นะครับ มันเป็นประสบการณ์ การเดินทางที่ยอดเยี่ยม ทิวทัศน์ที่สวยงาม และเกาะชายหาดที่สวยงาม อาหารอร่อย สุดท้ายจบด้วยทัวร์ที่เป็นเอกลักษณ์ หินและทรายสีขาวที่มีความนุ่มนวลที่สุด คอมเมนต์ท่านที่3นะครับ รักประเทศไทย ฉันแนะนำให้ไปเที่ยวที่เกาะพีพี และปีนเขาขึ้นไปบนสูงสุดของเกาะ ที่นั่นทิวทัศน์สวยงามกว้างไกลมากมาย คอมเมนต์ของท่านที่4นะครับ ลูกชายและลูกสะใภ้ของฉัน เพิ่งใช้เวลา 3 สัปดาห์ในประเทศไทย จากภาพและวิดีโอของคุณ มันเป็นประเทศที่สวยงามมากๆ คอมเมนต์ของท่านที่5นะครับ ฉันรู้สึกทึ่งในความสวยงามของประเทศไทย ฉันชอบสันทรายที่มีหาดทรายสีขาวละเอียด และน้ำทะเลที่สวยงาม ฉันสามารถอยู่ที่นั่นได้ทั้งวันเลยจริงๆ คอมเมนต์ของท่านที่6นะครับ สถานที่ที่ดีที่สุดของฉันคือประเทศไทย ตอนนี้ฉันอยากไปอีกครั้งจังเลย คอมเมนต์ของท่านที่7นะครับ ช่างเป็นสถานที่ที่สวยงาม ฉันชอบรถเข็นและจักรยานคันเล็กๆที่คุณขี่มา อาหารดูน่าทึ่งมาก คอมเมนต์ของท่านที่ 8 นะครับ กระบี่เป็นจังหวัดที่สวยงาม ฉันรักมันจริงๆ คอมเมนต์ของท่านที่ 9 นะครับ โปรดระวังให้มาก คนไทยเสียชีวิตจำนวนมาก โดยเฉพาะเกาะเต่า ฉันยังบอกลูกสาวฉันให้ระวัง ตอนนี้เธออาศัยอยู่ที่เชียงใหม่ เพื่อสอนภาษาอังกฤษ เป็นระยะเวลา 4 ปี เธอบอกกับฉันว่าอาหารที่ประเทศไทยนั้นมีราคาถูกมากๆจริงๆ คอมเมนต์ของท่านที่ 10 นะครับ ตอนนี้ที่ประเทศไทยมีผู้คนหลากหลายเชื้อชาติ หลั่งไหลเข้าไปท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์ที่ 11 นะครับ ฉันไม่รู้ว่าฉันหลงรักประเทศนี้อะไรนักหนา เวลาฉันอยู่ที่นั่นก็ไม่อยากกลับบ้านเลย เวลากลับบ้าน ฉันก็อยากจะกลับไปที่นั่นอีกครั้ง ฉันหลงรักเสน่ห์ที่นั่นจริงๆ โดยเฉพาะผู้คนและอาหารและวัฒนธรรม เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นของเพื่อนๆไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ